สวัสดีครับทุกคนใช่นะฮะเอ่อเพิ่งเข้าห้องน้ำเสร็จเลยใช่เอ่อใช่เอ่อใช่ที่หายไปและจะหายไปอีกสักพักคือบวชเณรใช่เรียกว่าเรียกว่าเออช่างมันเถอะจะเล่นมุกแต่มันผิดช่างมันเอ่อใช่แค่จะบอกว่ามีสิ่งที่น่าสนใจในวัดนี้มีสองอย่างมีรองเท้าที่สวยมากกับมีหมาที่ชื่อว่ารองเท้าชื่อว่าชูใช่แล้วก็นั่งสมาธิอยู่เอ่อมีบุ้งมาดูดเลือดตีนกับมีวันต่อมามีตั๊กแตนมากัดเนื้อแล้วก็บินหายไปใช่นั่นเป็นประสบการณ์ที่ดีใช่มีวันที่ดี <laughs> ครับทุกคนใช่สาธุใช่ไม่กูจะไม่เล่นศาสนาอ่ะพูดอ่ะเรียบร้อยผิดศีลอ่ะเรียบร้อยใช่มีวันที่ดีนะครับผม